Doop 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 doo.
ว้าจักโอ้โหไม่น่ากระโดดเลยอายุมากแล้วโอ้สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรายการบ้าเกษตรรักรายการบ้าเกษตรน้อยๆแต่ให้นานๆนะครับ
วันนี้พี่เป้าอ่ะพี่เป็นพี่เป้าอ่ะเนี่ย
โอ้นี่ไม่ใช่พี่เป้าครับ
เป็นไรอ่ะพี่เป็นไร
พี่ป่วย <laughs> พอดีเมื่อวานนี้ถ่ายรายการทั้งวันเลยครับเสียงแหบแห้งหายไปแล้ววันนี้นะครับมีสิ่งดีๆมาฝากแฟนรายการบ้าเกษตรเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะพามาดูมะม่วงครับนี่ครับเข้ามาดูเลยครับผม
ขนุน
ฮะ
ขนุน
เอาแล้วผู้กำกับบอกมะม่วงโอ้โหโอ้นี่ขนุนเหรอ
ขนุน
เอาแล้วต้นใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วทำไมมาพาดูลูกเล็กๆอย่างเงี้ยโอ้โห
เอาเขามีให้ดูก็ไปดูก่อนสิ
เสียชื่อเสียงรายการบ้าเกษตรหมดคุณต้องไปหาลูกโตๆที่ถ่ายอ่ะ
เอาเขามี
เขามีแล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ
เอาเขาก็รออยู่นู่นน่ะ
รออยู่ไหน
นู่น
แล้วทำไมไม่ไปถ่ายลูกใหญ่เลยมาถ่ายอะไรลูกเล็กๆเนี่ยโอ้เสียผมเวลาผมเนี่ยเป็นเงินเป็นทองแล้วแฟนรายการผมมีแต่แฟนระดับ VIP โตโถเอ้ย ไหนล่ะลูกใหญ่อยู่ไหนอะ
นู่น
อยู่นู้นโอ้โห นี่ เริ่มใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมเริ่มใหญ่เข้ามาแล้วครับเริ่มใหญ่แล้ว แล้วท่านผู้ชมจะอึ้งทึ่งเสียวครับเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ พี่โอ้โห นี่ใครครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แล้วตกลงวันนี้ไม่ได้เอากระสอบปุ๋ยมาด้วยเหรอครับ
ไม่ได้เอามาครับกระสอบปุ๋ยของอยู่กระดัง
เอา นี่ เข้ามาขโมยขนุนเขาเปล่าเนี่ย
จะมาดูผลงานว่าทำไว้จะใหญ่ขนาดไหน
นี่ผลงานใครผลงานใคร
ผลงานของผมเอง
เอ้า
<laughs> เจ้าของสวน
เจ้าของสวน
ครับ
เอ้าพี่อะไรนะครับ
วินัย
โอ้พี่วินัยสวัสดีครับโอ้โหตายแล้วข้าผู้น้อยสมควรตายสักหมื่นครั้งแต่ครั้งนี้ข้าขอก่อน
ครับ <laughs> เนี่ย
เพราะว่าแหมคนเรามันต้องมีการผิดพลาด
ครับ
เขาบอกว่าผิดเป็นครู
ครับ
แต่ผมผิดทุกๆ <laughs> เกือบจะทุกวันโอ้พี่นายวันนี้ดีใจเหลือเกินเพราะว่าตั้งแต่เราทำรายการบ้าเกษตรมายังไม่เคยได้ไปสวนขนุนเลยวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีมากเลย
<laughs> นะ ครับ
ที่ได้มาพบพี่วินัย
นะ
อยากจะมาหาพี่วินัยแต่เวลา ตอนนี้เนี่ยเหมาะแล้วนี่อยากรู้เรื่องขนุนจริงๆพี่วินัยขนุนเนี่ย
ครับ
ขนุนเนี่ยมันเป็นยังไงพี่วินัยขนุน
ขนมมันมีหลายแบบ
ฮะ
มีทั้งส่งนอกทั้งส่งเข้าตลาดบ้านเรา
ส่งนอก
ใช่
คืนนอกเข่ง
นอกประเทศต่างประเทศเลย
โอ้ ส่งต่างประเทศเลย
นะ
โอ้โหแล้วมันมีหลายพันเหรอพี่วินัย
นับไม่ถูกเหมือนกัน
นับไม่ถูกลองแบบยกตัวอย่างที่ว่ามีพันไหนบ้าง
ที่ เอาที่ส่งนอกก่อนนะ
ครับผม
ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐ
ต้นตำรับเลยที่จะส่งนอกตอนเนี้ย
โอ้ทองประเสริฐเนี่ยส่งออกนอก แล้วมีพันอะไรอีกที่ไหน
มาเลก็ส่งนอก
มาเลก็ส่งนอก
ทวายปีเดียว
ถวายปีเดียว
ก็ส่งนอก
ครับ
แต่ครั้นี้ทวายปีเดียวคนยัง ไม่นิยมปลูก
โอ้โหเห็นไหม
เพราะมันทำยาก
เดี๋ยวเห็นไหมครับท่านผู้ชมบางท่านทานขนุนเนี่ยผมตัวผมเองแท้ๆผมยังคิดว่าขนุนมันก็คือขนุนเหมือนกันหมดแต่มันไม่ใช่ใช่ไหมพี่วินัย
ฮะ
มีตั้งหลายพันนะครับเพราะว่าที่ปลูกเป็นหลักๆคือ
ทองประเสริฐก็มาเลย
ทองประเสริฐกับมาเล
แล้วทวายปีเดียว
ครับแล้วเอาแล้วทำไมเลือกทองประเสริฐกับมาเล
เพราะว่าทองประเสริฐจีนเขานิยม
ฮะ
เป็นขนุนมงคล
เป็นขนุนมงคล
ผลไม้มงคล
เป็นผลไม้มงคล
น่าใช่
โอ้แต่แล้วส่งออกนอกนี่เราต้องคัดไหม
คัด
คัดแล้วต้องคัดลูกอะไรครับ
ไซส์ A B C
A B C
1 2 3อะไรพูดง่าย
โอ้1 2 3 A B C B C D นี่เราไม่ส่ง เพราะมันเล็ก
มาไม่ใช่ผิวตัวสวย
<laughs> โอ้ผิวสวย
เขา ที่ต่างประเทศเขาชอบผิว
โอ้ผิว
แต่เนื้อสวยขรุขระ
โอ้
เนื้อมันจะสวย
โอ้แล้วครับเขาชอบผิวเหรอ
ก็โดยมากเขาจะชอบผิว นั่นแหละผิวอย่างนั้นแหละ
<laughs> ล้อเล่นที่ไหนโอ้ต้องผิวสวยต้องลูกดูแล้ว
ลูกกลมสวยทรงให้
อ๋อก็เหมือนกับพี่วินัยบอกว่า เป็นผลไม้มงคลเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
ครับมงคล ครับ ถ้าบิดเบี้ยวเขาจะไม่ส่งนอก
ไม่เอาคือว่า
คือคนไทยเอาไปขายกิน
อ๋อสิ่งที่
เนี่ยอย่างเงี้ยทรงเนี่ยได้นอก
โอ้ทรงนี้ได้เลย
เนี่ยได้นอก
นี่เป็นพันธุ์อะไรพี่
มาเล
มาเล
เนี่ย
มาเลมาเล มาเลโอ้ลูกสวยจริงๆเลยถ้าเกิดว่าโตเต็มที่จริงๆเนี่ยมันประมาณกี่กิโลพี่
<laughs> ครับ ที่เคยไปตัดมาของลูกไร่ก็ผมทำได้แค่32 โล
32 โล
ของลูกไร่ตัดได้43 โล
โอ้โหท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับ
มาเล
มาเลนี่นะ
ครับ
ถึงกับ40 กว่าโลเลยเหรอ
แต่ทองประเสริฐทำได้เต็มที่คือ22 โล
โอ้ 20
แค่นี้เอง
แล้วถ้าเกิดว่าเกิดนี่ผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ที่แบบว่าให้ผลผลิตที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้พี่วินัยมีการดูแลไง
คือว่าต้องใส่ใจเรื่องการตกแต่งเหมือนคนอยากสวยงามต้องแต่ง
อยากสวยเนี่ย
ถ้ามาขนุนก็ต้องแต่งให้เขา
น่าแต่งยังไงพี่แต่งยังไง
คือว่าเราต้องดูตำแหน่งไว้แต่วันนี้ตรงนี้ผมทำไม่ทันคือว่าผมต้องไปลอกตามาเลยทำไม่ทัน
อ๋อ ลอกตาไหนครับลอกตาขนุนอ๋อลอกตาคนผมก็นึกว่าลอกตาขนุน
ลอกตาคนลอกตา ก็เลยมันไม่สมบูรณ์ธรรมดาจะเอาไว้ตำแหน่งละลูก
อ๋อคือ
กิ่งหนึ่งเอาไว้ลูกหนึ่งอย่างเงี้ย
โอ้จะแยกเลย
แยกไว้เป็นส่วน
เหมือนกับทางเดินอาหาร
ใช่
คือให้เขาเลี้ยงลูกแต่ละลูกได้เต็มที่
ให้มันใหญ่เต็มที่
อ๋อถ้าเกิดว่าอยู่ติดกันนี่มีข้อเสียไหมพี่
มันจะมีใหญ่กับเล็ก
อ๋อมีใหญ่กับเล็ก
เบี้ยว ลูกไม่ทรงไม่สวยมันจะเบี้ยว
อ๋อถ้าเกิดว่าอยู่ชิดๆกันมากๆเนี่ยมันเกิดผลอะไรครับ
แล้ว หนอนจะเข้ามาอยู่ตามซอกเนี้ย
อ๋อ อ๋อมันจะมาอาศัยอยู่ตรงซอก
แล้วเราต้องพ่นยาหนัก
โอ
ถ้าไว้ตำแหน่งของใครของมันยาเราก็ครึ่งเดือนเผลอเดือนหนึ่ง
้ คือว่าให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก
ครับใช่
แล้วเขาก็จะได้ผิวดี ลูกเขาจะได้สวย
ใช่
บำรุงบำรุงบำรุง
คือว่ามีปุ๋ยหลายชนิดแต่เราต้องเลือกเอาอันไหนที่ประหยัดต้นทุน
ฮะ
มีทั้งฮอร์โมนน้ำ ปุ๋ยน้ำ
ครับ
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยปรับสภาพดิน
ฮะ ครับ
มันอยู่ที่เรา
โอ
ว่าเราจะเลือกใช้อันไหนที่เราจะประหยัดต้นทุนเรา
้ อ๋อแต่เราปลูกใหม่นี่คือเราต้องปรับสภาพดินให้ดีถึงว่าดินยังไงก็แล้วแต่ที่ดินที่เหมาะที่ปลูกขนุนนี่คือดินยังไงฮะ
คือว่า ดินปนดินเหนียวดินร่วน
อ๋อดินร่วน
ถ้ามาเลชอบ ปนทราย
อ๋อถ้ามาเลชอบปนทราย
เนื้อมันจะหนา
ฮะ
แต่ทองประเสริฐชอบร่วนปนเหนียวลูกรัง
ครับ ครับนี่สมบูรณ์เต็มที่สมบูรณ์โอ้โหดูไล่แต่ละต้นแต่ละต้นนี่ลูกสมบูรณ์ทั้งนั้นเลยดูแลเขาให้ดีคือแบบว่าเราต้องประคบประหงมอย่างดีแหละ
ใช่
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราบำรุงเสร็จสรรพแล้วได้ผลผลิตออกมาใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับที่จะ พร้อมเก็บนะครับ
อ๋อ คือว่าเริ่มปลูกใช้เวลา3 ปีเก็บลูก
โอ้ปลูกนี่ 3 ปี
ครับ
ถึงจะมีลูก
ครับพอมีลูกแล้วต้นเดี๋ยวอะไรเราดูต้นนี้นี่ผมจะบอก
ครับ ครับผม
เนี่ยมาเลใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ถ้านี่เขาเรียกว่าเริ่มนับ เนี่ย
อ๋อนี่เริ่มนับ
นะเริ่มนับได้เลยเนี่ยลูกขนาดเนี้ยเริ่มนับได้เลย
ครับ
ตรงเนี้ยมาเล3 เดือนครึ่ง
ครับ3 เดือนครึ่ง3 เดือนเดือนครึ่งถึงจะได้เก็บ
จะได้
ผลผลิต
มันจะแก่เต็มที่
โอ้จะได้มาโตเท่าลูกนี้ใช่ไหมพี่
ใช่นี่แหละ3 เดือนครึ่ง
แล้วบำรุงเนี่ยล่าสุดนี้บำรุงอะไรพี่ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยชีวภาพตาหมากรุก
วะปุ๋ยตาหมักลุก ปุ๋ย
ไม่ใช่หมากรุกที่เขาเล่นตามกระดานนะ
โอ้ไม่ได้มานั่งขอปุ๋ยเอาปุ๋ยตาหมักลุก
ใช่เพราะกระสอบเข้ามาได้เอามาให้
เดี๋ยวพี่วินัยเดี๋ยวขอฝากนิดนึงคือว่าไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแบบว่าบางทีผลผลิตไม่ค่อยดีดอกไม่ค่อยมีเปิดตาดอกหรือทำอะไรอย่างเงี้ยพี่วินัยบอก
ต้อง วันนี้มันต้องมาทำเป็นฮอร์โมนไข่เปิดตาดอก
แน่ เดี๋ยวครับพี่วินัยครับเดี๋ยวฝากท่านผู้ชมนิดนึงนะครับตัวนี้สำคัญเป็นไคมิกเลยครับเป็นไคมิกเลยที่ว่าจะรู้ว่าท่านจะทำยังไงที่จะให้แตกดอกแตกตาได้ดี
ได้
พี่วินัยนิดนึงครับผม
คือว่าฮอร์โมนไข่ใช้ไข่ไก่
ฮะเอาไข่เป็ดไข่ไดโนเสาร์ไม่ได้
เพราะ ไปหาจากไหนไดโนเสาร์
โอ้โหเขาล้อเล่นโอ้โหเอาไข่ไก่
ไข่ไก่เขาเอาเฉพาะไข่แดงกับไข่ขาวเปลือกเอามาวางไว้อย่าไปทิ้งเปลือกก็มีประโยชน์
ครับ เอา มีประโยชน์ยังไงครับ
คือเอามากองไว้ต้นโคนขนุนเป็นอาหารเสริมของเขา
โอ้อะไรขนุนกินเปลือกเหรอ
กิน
กินเปลือกไข่นะ
เพราะว่ามันจะมี ของไข่ขาวปนอยู่กับเปลือกเพราะฝนชะล้างมันจะละลายลงดิน
อ๋อไข่ ครับผม
แล้วเปลือกมันมีแคลเซียม
อ๋อเปลือกเป็นแคลเซียม
เปลือกไข่ทุกชนิดมีแคลเซียม
มีแคลเซียม
มีแคลเซียมบำรุงคนยังกินแคลเซียม
โอ้ใช่ทำให้กระดูกแข็งแรงแล้วไอ้ที่ฮอร์โมนอ่ะฮอร์โมนเปิดตาดอก
ฮอร์โมนเนี่ยคือว่าเอาไข่
ครับ
มาตีใช้ผงชูรส1 ช้อน
อ๋อ
กระทิงแดง2 ฝา
กระทิงแดง2 ฝา
แล้วก็ผสมมันจะมีหัวเชื้อเปิดตาดอกอยู่
อ๋อโอ้คือแบบว่าผงชูรส แล้วก็ผงชูรส
ผงชูรสเกินกระทิงแดง
แล้วก็ อะไรนะเครื่องดื่มชูกำลังอะเนาะ
กระทิง นั่นนะ
มีผงชูรสเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ไข่ขาว
ไข่แดงไข่ขาวใช้ได้
ไข่แดงไข่ขาวผงชูรส
มาตี ให้เข้ากัน
เครื่องชูกำลัง3 อย่าง ตีกันให้เข้ากันแล้วทำไงต่อพี่
แล้วเติมน้ำไปประมาณ5 ลิตร
5 ลิตร
แล้วก็มีหัวเชื้อใส่ประมาณครึ่งลิตร
หัวเชื้อนี่คือ
คือหัวเชื้อของฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนไข่
แล้วก็ไปทิ้งตากแดดไว้ประมาณเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนแล้วเอามาใช้
กี่วัน ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วเรามาผสมน้ำ
ผสมน้ำฉีดพ่น
ฉีดพ่น
พร้อมกับยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงได้
อ๋อพ่นบ่อยไหมครับพ่นบ่อยไหม
ก็แล้วแต่เราต้องดูเอา
นะครับ
ถ้าว่าส่วนมากจะพ่น ครั้งแรกห่างกัน10 วันหรือ15 วัน
ครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องห่างวันกันนะครับ5 วันถึง15 วัน
แล้ว 10 วันถึง15 วัน
โอ้10 วันถึง15 วันแล้ว
ถ้าว่ามันจะมีตุ่มออกมาให้เห็นพอให้เห็นเรายังไม่พอใจฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ฉีดอีกครั้งหนึ่งแล้วทีนี้พวกตาดอกอะไรก็จะแตกออกมามาเต็มที่เลยนะแล้วใส่ปุ๋ยอ่ะใส่ปุ๋ยอ่ะครับใครเป็นคนแนะนำว่ามาใส่ปุ๋ยตาหมากรุกเนี่ย
มันจะเปิดของมาเต็มที่
มีพนักงานแนะนำเอามาเชิญนะครับพี่กุ้ง
ก็ มีพนักงาน ซื้อกุ้ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีนะคะ
นะครับพี่กุ้งนะฮะ
ค่ะ มาจากบริษัทฟ้าอรุณเนาะ
ครับผมเชิญครับเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ
ก็ได้มาแนะนำคุณพ่อวินัยนะคะ
ครับผม
เราแบรนด์หมากรุก
ฮะ
เป็นปุ๋ยตามหมากรุก ซึ่งปุ๋ยเราเนี่ยเป็นธาตุรองเสริม
เป็นธาตุอ๋อรองเสริม
เนี่ยต้องเสริมอ่ะ
ค่ะนะคะซึ่งสามารถรวมกับปุ๋ยสูตรได้ทุกสูตรเลยแต่ของเราเนี่ยมีแคลเซียม 35% ก็ได้ถามพ่อว่าดินพ่อมีปัญหาไหมเจอพืชยืนต้นตาย
อ๋อ ครับ อืม อืม
ใช่ไหมคะตอนนี้ปุ๋ยของเราเนี่ยมันทำช่วยปรับสภาพโครงสร้างของดินให้ดีขึ้น
ครับ โอ
ทำให้ดิ้นร่วนดินฟู
ครับ
เมื่อดินร่วนดินฟูพืชสามารถที่แทงรากได้ต้นไม้ก็คือสามารถที่จะกินปุ๋ยแล้วก็มีการเจริญเติบโต
ฮะ อ๋อ นะครับ
นะคะ
ดึงปุ๋ยขึ้นมากินได้
ค่ะ
อ๋อครับผมถ้าเกิดว่าดินสมบูรณ์
ค่ะ
เหมือนว่าใส่ปุ๋ยแล้วเห็นไหมสังเกตดูมี อะไรขี้ไส้เดือนนะ
มีใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีมูลไส้เดือนเต็มเลยอ๋อแสดงว่า
มี
ค่ะ
ดินอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้น
ขุดไปก็เจอแต่ไส้เดือนเนี่ย
ครับผมแล้วมาตอนแรกเนี่ยมาคุยกับพี่เขายังเอามาคุยกับคุณพ่อยังไง
มาคุยกับ เรียกเขาพ่อเนาะ
เปิด
ครับ
มาคุยกับพ่อวินัยเนี่ยพ่อวินัยซื้อครั้งแรกแค่5 กระสอบเอง
5 กระสอบทำไมซื้อ5 กระสอบล่ะครับ
อยากรู้ว่าของเขาดีไหม
เราก็ไม่กล้าตัดสินใจไปเอาเยอะเพราะฉะนั้นลองดูก่อน
ไม่กล้า เพราะโดนหลอกมาเยอะ
โอ้ผมโดนมาเยอะผมเจ็บมาเยอะ
<laughs> โดนมาเยอะนั่นแหละ
แล้วใช้แล้วเป็นไง
ก็คือว่ามาใช้แล้วมันได้ผลพอดีเขามาเปิดสัมมนาอยู่ข้างบ้าน
ครับ
ผมก็เลยไปฟังเขาก็เลยสั่งครั้งแรกเลย
5 กระสอบ
2 ตัน
โอ้โห
จากเริ่มจาก5 กระสอบเป็น2 ตัน
2 ตันเลยเหรอครับ
แล้วมาปี2 9 ตัน
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย
ปีนี้11
9 ตันเลย
ตัน
โอ้โห สั่งไปทำไมเยอะแยะ
คือรายการคือว่าลูกไร่สวนขนุนที่ผมไปตัดอ่ะ
อ๋อ
ก็ผมก็ไปแนะนำเขาอีกทีหนึ่ง
โอ้
แล้วก็ขยายออกไป
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับได้ผลแล้วบอกต่ออย่างนี้เนี่ยถึงได้เป็นอะไรนะ
เกษตรกรดีเด่น
เกษตรกรดีเด่นนะครับคุณพี่วันวินัยนี่ไม่ธรรมดานะครับ
แต่แล้วก็ผมว่าอยู่ชมรมหนองเหียงด้วยไง
อ๋อเป็น
ขนุนหนองเหียงแปลงใหญ่
อ๋ออยู่ชมรมเป็นประธานเลยเปล่า
เปล่าเป็นสมาชิก
อ๋อเป็นประธาน โอ้เป็นสมาชิก
วานนี้ก็ไปอบรมเขาก็มากัน
แต่ถ้าเกิดว่ามีสิ่งไหนดีๆก็ช่วยแนะนำบอกต่อเพื่อที่พี่น้องเกษตรกรเราจะได้มีโอกาสดีๆเพื่อที่จะให้ผลผลิตที่ดีโอ้ต้องขอบคุณพี่วินัยมากเลย
ใช่ คือว่าให้ลดต้นทุนมากที่สุด
นี่เห็นไหมเกษตรกรที่ดีต้องลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ใช่
แน่พัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยนะครับวันนี้พี่วินัยนะครับถือว่ามาให้ความรู้นะครับกับเกษตรกรในรายการบ้าเกษตรวันนี้เราก็ทางบริษัทเราก็มีสิ่งดีๆมอบให้คุณพี่วินัยครับผม นี่คือ อะไรครับเนี่ย
เป็น CD Pro นะคะเป็นฮอร์โมนนะคะสามารถฉีดพ่นได้นะคะ
นี่ฮอร์โมนฉีด เร่งใบเร่งอาหารทั้งใบ
เป็นอาหารทางใบนะคะ
โอ้ ครับ
ฉีดแล้วขนุนลูกขนุนจะสวย
ทำให้ลูกเขียว
เหมือนอย่างที่คุณพี่เห็นนะคะ
ครับผมข้างหลังนี่นะ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่า ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นเหรอครับ
ฉีดขนุน
โอ้ฉีดขนุนเหรอ
ฉีดพืชผัก
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเลยพี่วินัยคิดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ฉีดพืชผัก
เอาครับผมวันนี้นะครับ มอบให้พี่วินัย3 ขวดใหญ่เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
3 ลิตรนะคะ
นี่ 3 ลิตรนะครับ
3 ลิตร
เพราะว่าพี่วินัยใช้ ฝีมือแล้วนะครับระดับมืออาชีพแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
รู้แล้วส่วนผสมเสริมนะครับฉีดอยู่ประจำอยู่แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเรา อ้าวเชิญครับ
ค่ะพ่อวินัยนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยหมากรุกใช้ดีช่วยบอกต่อนะคะ ทั้งปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมน ขอบคุณนะคะ
ครับผมนะครับ
ครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมรายการบ้าเกษตรนะครับที่ชมรายการนะครับจนจบถือว่านะครับได้สิ่งดีๆแน่นอนครับวันนี้เพราะว่าพี่วินัยมามอบนะครับสูตรเคล็ดลับนะฮะทำฮอร์โมนแตกตาดอก
เปิดตาดอก
เปิดตาดอกนะครับต้องขอขอบคุณพี่วินัยมากเลยนะครับและขอบคุณพี่กุ้งด้วยครับพนักงาน
ครับ
จ้าขอบคุณ
จาก ผลิตภัณฑ์ตาหมากลุกนะครับจากบริษัทฟ้าลุนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณบริษัทฟ้าลุนที่แนะ
ฟ้าลุน ฟ้าลุน
ที่สนับสนุนรายการบ้าเกษตรนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไร
ฝาก
ฝากอะไร
กดไลค์
ผมจะลืมผมจะรอคุณไงว่าคุณจะบอกผมไหมผมทดลองว่าคุณจำได้ไหมอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีอะไรดีๆจาก รายการบ้าเกษตรท่านจะได้ไม่พลาดนะครับโชคดีครับสวัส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 ดี
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่กุ้งครับ โอ้โห พี่วินัย สุดยอดเลยสั่งมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ครั้งแรก2 ตัน5 ตัน12 ตัน
โอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชมนี่ปุ๋ยตาบักลุกของฟ้ารุ่นเขาใช้ดีจริงๆ
เอาสั่งคัดสิ
<laughs>